ใครชนะได้กินทุเรียนเพิ่ม
อันนี้จะเป็นคอนเทนต์โปรดในบรรดาคอนเทนต์ทั้งหมดของม้าเลยค่ะ เพราะม้าชอบกินทุเรียนมาก ฟินมาก
หนึ่งนาทีสี่สิบเอ็ดวิ
ไม่ค่อยชอบกินขนาดนั้น น่าจะแพ้ โอเค
ระวังชนะนะ
อื้อหือ
ไม่ไหวอ่ะยอมแพ้
สองนาทียี่สิบห้าวิแพ้
I like very much. Mm.
อืม อืม Very like อืม
Nearly นะ Papa you nearly lose.
Thank you, Thailand, for durian.
Two minutes twenty-two seconds lose. ฉันจะต้องชนะทุเรียนทั้งสวนจะต้องเป็นของซิลีนเพียงผู้เดียวสามสองหนึ่ง
หนึ่งนาที
อืมผ่านไปไวมาก ยอมแล้วค่ะ Mama is the winner. และผู้ชนะในแคมเปญนี้คือมาม่าค่ะ